หนองหานจังหวัดสกลนคร ถือเป็นบึงน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของภาคอีสาน มีเนื้อที่กว่า 77,000 ไร่ ประกอบไปด้วยหมู่เกาะน้อยใหญ่กว่า 30 เกาะ เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสมบูรณ์อีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย วันนี้ลุยผ่านเลนจะพาทุกท่านร่วมสัมผัสวิถีชีวิตชุมชน คนกับหนองหานหน้าหมู่บ้านท่าวัด ตำบลเหล่าปอแดงอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ผู้คนที่นี่มีวิถีชีวิตพึ่งพาหนองหาน มีอาชีพประมงทำนาและเลี้ยงปศุสัตว์ครับ ภาครัฐได้มีการผ่อนปลนให้ประชาชนโดยรอบหนองหานสามารถใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ ปัจจุบันชุมชนแห่งนี้ได้หันมาประกอบอาชีพใหม่ นั่นคือการเลี้ยงหมูป่าหรือหมูดำแบบปล่อยเกาะดอนครับ วิธีการเลี้ยง คือการปล่อยให้หมูใช้ชีวิตหากินอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ไม่มีคอกไม่มีกรงขังครับ หากแต่เจ้าของจะต้องแวะเวียนมาให้อาหารในตอนเช้าเท่านั้น หมูดำจะคุ้ยเขี่ยหากินรากไม้ รากบัวและหอยเชอรี่ ซึ่งเป็นอาหารที่มีอยู่มากมายในพื้นที่หนองหาน วิธีการเลี้ยงหมูแบบนี้ เป็นวิธีที่ประหยัดต้นทุน สร้างงานสร้างอาชีพให้ผู้ประกอบการได้อย่างเป็นล่ำเป็นสันครับ วันนี้ลุยผ่านเลนได้มีโอกาสติดตามพี่ชำนาญดาบสีพาย เจ้าของคอกหมูป่าแบบปล่อยเกาะดอน เพื่อไปชมวิธีการเลี้ยงหมูครับ โดยเกาะดอนที่พี่ชำนาญเลี้ยงหมูชื่อว่าดอนหิ่งครับ เป็นเกาะดอนที่อยู่กลางหนองหาน อยู่ห่างจากชุมชนท่าวัดประมาณ 2 กิโลเมตร ในช่วงฤดูน้ำหลาก การเดินทางไปยังเกาะดอนต่างๆ เพื่อให้อาหารหมู พี่ชำนาญจะต้องใช้เรือ แต่ในช่วงเดือนมีนาเมษายน ชาวบ้านสามารถใช้รถไถนาเดินตามหรือรถอีแต๊กเดินทางไปให้อาหารหมูได้ สิ่งหนึ่งที่เราสัมผัสได้ คือความผูกพันของเจ้าของและหมูป่าครับ หมูจะจำเสียงรถอีแต๊กของพี่ชำนาญได้ พี่ชำนาญบอกว่าหมูที่เลี้ยงอยู่จะวิ่งออกมาต้อนรับในทุกๆเช้าครับ อาหารที่พี่ชำนาญนำมาให้หมู ก็จะมีหยวกกล้วยสับผสมกับลำแก่ครับ
ก็นะครับผมตอนนี้มาถึงจุดที่เราตั้งใจจะมาให้อาหารหมูด้วยกันแล้ว และนี่คือรังหมูป่าตามธรรมชาติ แต่ว่าอยู่โดยคนเลี้ยงด้วย แล้วเขาก็หาอาหารกินตามธรรมชาติด้วยนะครับ มันยังมีสิ่งที่ทำให้ผมทึ่งอยู่ก็คือ อะไรที่ทำให้มันติดพี่ชำนาญได้ขนาดนั้นนะครับ เพราะปกติสัตว์ป่าถ้าเกิดเราเอามาปล่อยในพื้นที่ป่า มันก็จะไม่ติดคนละ แต่อันนี้ยังติดคนอยู่เลย ไม่กลัวคนด้วย คือพี่ก็ปล่อยให้มันผสมพันธุ์เองแล้วก็
ผสมพันธุ์กันเอง พอออกลูกยิ่งเราพอลูกได้อายุ1 เดือนเราก็เอาลูกออก เพื่อจะให้แม่เกิดท้องว่างขึ้นแล้วก็ผสมใหม่
อ๋อ
ในส่วนของรายได้นะครับ ในการเลี้ยงหมูเป็นยังไงพี่ชำนาญ
รายได้ก็ น่าทึ่งอยู่นะ หมูวันนี้4 เดือน 4 เดือนท้อง กำหนดคลอด4 เดือน ถ้าอยู่นี่มันมีอยู่หกตัว ถ้าออกลูก ตัวละ10ก็60 ตัว
60 ตัว
60 ตัวตัวละ500ก็คิดดู
ตัวละ500นี่คือตัวละเดือนใช่ไหม
เดือนอายุ1 เดือน อันนี้นี่คือเราคิด คือคิดราคา500ก่อน แต่ว่าถ้ามันโตตัวไหนมันสวยเขาก็600บางคนก็มาขอไปทำพันธุ์อย่างตัวนี้ใช่ไหม นี่มันสวย มันตัวมันยาวเนี่ยคนก็ขอจะชอบ
ถ้าขนาดนี้เราขายยังไงพี่ชำนาญ
อ๋อนี่ก็ขายตกเขาขายตัวละ นี่อย่างนี้ท้องแล้วก็ประมาณตัวละ3,000
อยู่แล้วครับ
แต่คุ้มนะ
ผมคิดว่ามันน่าจะแพงกว่านี้ไหม
แพงถ้าเกิดว่าไอ้นี่พูดถึงว่าถ้าเกิดเราจะขายแบบเป็นเนื้อเป็นอะไร ขายแบ่งกันอ่ะเบาๆแต่ว่าถ้าจริงๆแล้วนี่ถ้ามันท้องอย่างนี้แล้วเราไปขายอย่างนี้เรา พูดง่ายเสียเปรียบเพราะว่าหมูติดแล้ว ครับก็ ถือว่าเป็นวิถีชีวิตของ ชาวบ้านของคน สกลนครนะครับผมอยู่สกลนครก็วิถีชีวิตการเลี้ยงหมูกับคนหนองหาน นะครับลูกหนองหานก็เราใช้ประโยชน์จาก แหล่งธรรมชาติ
ครับ
ของพวกเราที่เอื้อประโยชน์นะครับ
อืม
ครับผม
แม่หมูหนึ่งตัวสามารถคลอดลูกได้ปีละ2 ครั้ง ในแต่ละคอกสามารถให้ลูกได้ประมาณ 10 ตัว ฉะนั้นหมูแม่พันธุ์1ตัว สามารถสร้างรายได้ให้ปีละ 10,000 ถึง 12,000 บาทครับ และถ้าหากมีหมูแม่พันธุ์10 ตัว ก็จะมีรายได้ปีละ 100,000 บาทครับ ปัจจุบันมีเกษตรกรหันมาเลี้ยงหมูแบบปล่อยเกาะดอนประมาณ 20 ครัวเรือนครับ มีหมูที่ถูกปล่อยเลี้ยงประมาณ 1,200 ตัว การเลี้ยงหมูแบบปล่อยเกาะดอน ถือว่าเป็นวิถีชุมชนของที่นี่ไปแล้วครับ เป็นการพึ่งพาระหว่างคนกับธรรมชาติได้อย่างลงตัว หากท่านใดสนใจมาเที่ยวชมธรรมชาติแบบบ้านๆ หรือสนใจในสายพันธุ์หมูดำ สามารถติดต่อพี่ชำนาญได้ที่เบอร์โทร 0872212501 ครับ